สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SIGNORE Closet นะครับ ผมเป้ครับ
ลุงแม็กครับ
ตาตีนิดนึงก็ลง แสงก็ส่องหน้าพอดีเลย
ตาผมตีอยู่แล้ว
ไม่ตาผมด้วย
อ๋อ
เออ
โอเค
เรามาถ่ายอยู่นี้มาถ่ายเช้าเลยประมาณสักตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงกว่าๆเออ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเกือบบ่ายโมงคุณเป้
เกือบบ่ายโมงแล้วเหรอ
อ่า
อ่าเราก็มากันที่ตึกแดงกันอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงนี้เรามาบ่อยนะเป้เนาะ
ใช่ครับ
วันนี้มาทำอะไรคุณเป้ครับตึกแดงอีกแล้ว
ก็เดี๋ยวจะพามาดูอีกร้านหนึ่งที่พวกเราเคยซื้อกันแล้วแหละ ตอนแรกแกเป็นร้านที่อยู่ในอินสตาแกรมก็แกเพิ่งได้มีโอกาสมาเปิดเป็นหน้าร้าน
อืม เป็นหน้าร้านเป็น shop ให้เพื่อนๆมาลองของกันได้ตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ไอ้จริงๆเราเคยไปหาแกครั้งหนึ่งที่งาน Made by Legacy เป้จำได้ไหม
ใช่ใช่ครับ
มาสองปีก่อน
ใช่
อ่าร้านที่เขามีงานเป็นทุกๆปีมันจะมีเนาะงานที่แบบเป็นพวก flea market อ่ะขายของมือสองนะครับแล้วก็ร้านเนี้ยเขาชอบไปเปิดทุกๆปี
ครับ ใช่ อืม
นะก็เป็นร้าน The Old Friend Store คุณเป้
ครับ
อ่าเป็นร้านที่ผมกับเป้เคยแนะนำในคลิปพวกของมือสองนะครับร้านค้ามือสองที่เราเคย
อืม
ซี เอฟ ของมาต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่ผมชื่นชอบร้านหนึ่งนะคุณเป้เนาะคือเพราะว่าของที่เขาคัดมาเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบพวกแนวเอ่อ
ครับ
American Vintage
ครับ
นะมีพวก workwear เป็นแนวแบบพวกแนว
อืม
Western
อืม
คาวบอยคาวบอยหน่อยเนาะ
ใช่
อ่า
เป็นสไตล์ที่เจ้าของร้านทั้งสองคนนะมีสไตล์ที่ชัดมาก
จัดจ้านมากเลยโคตรเท่
ใช่ แล้วก็ของที่ขายในร้านก็คือจะเป็นสไตล์ที่เจ้าของร้านเขาชอบกันแหละ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่า detail เป็นยังไงบ้าง
ไป
ไป ก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆไปทัวร์กันนะครับ วันนี้เรามา Outfit Today ก่อนครับ วันนี้ลุงแม็กใส่อะไรมาบ้าง
อ่าทุกครั้งครับ ป้ายยาเพื่อนครับอ่ะเอาเป็นแจ็คเก็ตก่อนแล้วกันเนาะแจ็คเก็ตเป็น Sukajan แจ็คเก็ตครับแจ็คเก็ต souvenir ที่ตอนนี้ผมกับคุณเป้กำลังบ้าบ้าบอคอแตกบ้าคลั่งนะ ซี เอฟ มานะครับคือเป็นงานน่าจะเป็นงาน repro นะฮะอันนี้ไม่ใช่งานวินเทจเป็นงานใหม่นะครับ
ครับ
สวยมากเลยเป็นงานแบบลายมังกร
เออ
นี่สองข้างนะครับ
อ่า โชว์หลังหน่อย
นี่
โชว์หลังหน่อยเอ่อ
นี นะโคตรหล่อแล้วเป็นสีแบบเบอร์กันดีโคตรเท่อะนะเราก็ใส่ของได้เนี่ยมีกระเป๋าให้ใส่ด้วย
เออ
นะครับไซส์พอดีเลยจริงตอนเนี้ยผมแย่งคุณเป้
อ่า
ผมคิว ศูนย์คุณเป้ คิว หนึ่ง
อันนี้คุณเห็นก่อนนะไม่มีปัญหาหรอก
นะครับแล้วก็เป็นเสื้อแบบ work shirt ครับอันนี้ของ Sugar Cane นะเป็นวินเทจนะสวยดี
อ่า ลายวินเทจมาก
ลายเท่ๆนะฮะแล้วก็ใส่กางเกงยีนส์ของยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับเป็น
อืม
workwear Smith
อ่า
แต่ผมชอบ silhouette ทรงมันครับทรงมันใช่เลยผมชอบมากนะครับมันมีความ
ครับ
แบบ
regular fit หน่อยใหญ่ๆ
เป็น work เป็น worker เนี่ยมีอะไรด้วย
เอ้ยมีที่ดึงด้วย
เออเนี่ยเท่ดีนะแล้วก็ใส่รองเท้าเป็นนี่ครับเพื่อนครับ
เออ
Clarks อ่าเป็น
เออ
Clarks Desert Boot ครับ
ครับ
ถ้าเป็น Desert Boot ครับต้อง Clarks ครับเพื่อนๆครับเป็นต้นตำรับ
อ่า
โอ จี นะฮะเจ้าแรกที่ทำทรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับของอังกฤษนะครับนี่สวยงามมากเนาะแล้วเนี่ยใส่
ครับ อืม
match กับไอ้กางเกงยีนกางเกงชิโน่ผมว่าสวยมากนะครับ
อืม
นะแล้วก็ใส่หมวกเป็นเอ่อ Polo Ralph Lauren นะครับแล้วก็นาฬิกาผมใส่เป็นโอเมก้านะฮะ Seamaster เนาะ
เอ ครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับขาดไม่ได้ครับเพื่อนครับมีทุกคลิปเลย
ทุกคลิปเลยช่วงนี้
กระเป๋าผมนะฮะส่วนตัวนะครับลีนะฮะกระเป๋าแบบคาดข้างเงี้ยผมชอบใส่ของใส่อะไรง่ายมากเลยนะแล้วลายมันสวย
เออ ครับ
ได้มาจากรู้สึกจะ Luggage Love Store
อ่า
ของคุณต้นนะครับ
โอเค
ประมาณนี้
มาชุดผมบ้างครับ
ตาแอสเป้ครับผม
ครับ
ลุคของคุณวันนี้
อ่าแจ็คเก็ตเป็นอ่าเป็นลายที่มีหลายชื่อนะฮะ ชื่อทางการนั่นคือ Desert Camouflage นะฮะ
อ่า
ก็คือจะใช้ในช่วงสงครามอัฟกัน มันจะเป็นลายที่เหมือนเป็นลายทหารที่มันน่ารักอะผมว่านะ มันจะเป็นลายที่ชื่อว่า chocolate chip แหละ
อ๋อน่ารักมากเลย
เออถ้าหลายคนรู้จักกันนะครับ ก็ตัวนี้น่าเล่นมาก
เป็นสี่กระเป๋า
ใช่
อืม
ราคาไม่แพง เสื้อยืดเป็นของ Army ครับ เป็นเสื้อยืดที่กองทัพมันใส่กันอะในช่วงประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ
อ่า
ก็จริง ๆ ผ้ามันใส่สบายมากนะ เออเอาไปใส่ออกกำลังกายเอาไปใส่แบบใส่นอน ใส่ทำไงก็ได้จริงเออ
อ่า อ่ามี
กางเกงเป็นเอ่อ French Army เอ็ม สี่สิบเจ็ด นะเป็นของกองทัพฝรั่งเศสปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับทรงมันก็จะเอวสูงมาก แล้วก็ขาใหญ่มาก
อืม
มันจะมีกระเป๋าข้างอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ปลายขามันจะมีกระดุมให้ติด
อ๋อเออสวยดี
กองทัพเมกองทัพฝรั่งเศสเลย
อ๋อ
เออมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หมวกของ Ralph Lauren ครับ
โปโล
ใช่แล้ว
ลายหมีน้อยสวยมาก
แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันนาฬิกาโอเมก้าเหมือนลุงแม็ก
Seamaster
ครับ
นะครับสวย
รองเท้าก็Boudoir Langer ครับ Ginkgo
อันนี้จากเอ่อ
ครับ
Refinement นะครับผม
Refinement ครับแล้วก็เข็มขัดนี่ก็เป็นของ Diplomat
อืม
สีเดียวกัน น้ำตาลเข้มเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ไปดูกันดีกว่าครับลงไป อ่านะครับ เราก็เดินเข้ามาแล้วครับ ตึกแดงเป็นตึกแดงเนาะคือเมื่อกี้จากที่เราถ่ายมันจะอยู่ในโซนข้างนอก outdoor
อืม
จริงๆร้าน The Old Friend Store ก็อยู่ตรงจริง ๆ อยู่ชั้นเดียวกับร้าน พี เอ็กซ์ เลย
ชั้นสาม
พี เอ็กซ์ สุกันวินเทจใช่ชั้นสามคือจากร้าน พี เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าเราหันหน้าเข้าร้าน พี เอ็กซ์ เราเลี้ยวซ้ายมา
ครับผมเดินตรงมาสุดเลย
ตรงมาสุดถึงเลย
สุดทางเลย
ใกล้มาก
ไกลมาก
ใช่
นะฮะ
เดินมาประมาณสักสามสิบเจ็ดวิอ่า
ผมว่าไม่ถึงผมวิ่ง
ผมมาวิ่งเหรอผมก็สามสิบสองโอเค ประมาณนี้
ทำไมคุณวิ่งช้าอย่างนั้นวะ นี่ทางนี้ฮะ
<laughs> ใช่เดินตรงมาเลย
เนี่ยตรงจากร้านไปเองอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
นะฮะแล้วก็เราเดินตรงมานี่เลย
ใช่เอาไปเลยไปเลย
นี่ครับร้านของพี่ออฟอยู่ทางซ้ายมือนะครับ
ครับ
นี่เลย The Old Friend Store อยู่ห้อง สาม บี หนึ่งหนึ่งแปด นี่
สาม บี หนึ่งหนึ่งแปด
นี่นะเนี่ยร้านสวยงามมากครับผมของเยอะมากเพื่อนๆเจ้าของร้านครับผม
เจ้าของร้านทั้งสองท่านครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพามาคุยครับ เดี๋ยวพามาคุยกับเจ้าของร้านเนาะ
โอเคเพื่อนครับอยู่กับพี่ออฟนะฮะเจ้าของร้านครับพี่ออฟสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับนี่ฮะผมก็มีโอกาส
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี เอฟ แกไปบ่อยครั้งนะครับเราเคยเจอกันประมาณช่วงสองปีก่อนที่งาน Made by Legacy คือพี่ออฟจะไปออกงานไอ้ Made by Legacy ทุกปีนะครับเป็นงานพวก flea market ขนาดใหญ่นะฮะของเมืองไทยแต่ว่าตอนนี้นะครับปีนี้พี่ออฟเขามีโอกาสเปิดเป็นหน้าร้านนะครับที่ตึกแดงนะครับก็เลยเฮ้ยผมกับคุณเป้เลยเฮ้ยอยากจะลองแวะมาดูหน้าร้านดูว่าเออมีอะไรของเจ๋งๆอะไรวางขายอยู่บ้างนะครับก็เลยวันนี้อยากจะมาพูดคุยกับพี่ออฟด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนครับดู outfit ก่อนเท่มากนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับ
ครับ
กางเกงขาม้าครับช่วงนี้นะฮะคือผมก็ต้องกลับมาฮิตแล้วล่ะขาม้าจริงๆก็เมื่อก่อนข้างดังนะผมเคยเห็นแบบอย่างพวกพี่ฮิวโก้นักร้องนะฮะก็ใส่ขาม้าเนี่ยพวกดายุคที่แบบเจมส์บอนด์เก่าๆอ่ะยุคประมาณพวกโรโรเจอร์มัวนะครับใส่ขาม้าอย่างเงี้ยหล่อมากเลยแล้วก็เนี่ยดูแจ็คเก็ตเป็น corduroy <laughs> นี่เดี๋ยวให้พี่ออฟพูดคุยดีกว่านะครับ เกี่ยวกับร้านนิดนึงเนาะพี่ออฟทำไมถึงตัดสินใจมาเปิดเป็นหน้าร้านที่ตึกแดงเนี่ยครับผม
อ่าจริงๆก็อยากเปิดหน้าร้านมานานแล้วพี่
ครับ
แล้วก็ยังมันยังไม่มีโอกาสครับ
อ๋อ
แล้วก็ขายออนไลน์ไปก่อนจากนั้นก็ลูกค้าส่วนส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพลูกค้าจากกรุงเทพเขาบอกว่าอยากมาลองเสื้ออะไรเงี้ย
ครับ อ่า แต่เราไม่มีที่ลองก็เลยแบบ
ใช่ครับผมก็เลยลองมาเดินที่ตึกแดงเดินสวนดูว่า
อ่า
ดูทำเลว่าตรงตรงไหน work อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยมาถูกใจที่นี่ตรงนี้จังหวะพอดีเลยครับ
อ่าโอเค ก็เลยได้ห้องนี้พอดีเลย
ก็เลยใช่ครับ
ก็เปิดมาประมาณนี้ประมาณช่วงเดือนถึงปียังครับพี่ประมาณ
อ่าหกเดือนแล้วครับ
หกเดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เร็วเหมือนกันเนาะ
ครับ
จนว่าตอนนั้นพี่ออฟบอกถ้าเปิดเมื่อไหร่แวะมานะครับ อ่า เออเออนะฮะ
<laughs>
ก็ร้านแบบขนาดแบบว่าก็ประมาณไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าผมว่าของนี่แบบสุดยอดนะครับ เยอะมากๆเลยครับแล้วไอ้ของที่พี่ออฟคัดมาเนี่ยครับ สไตล์นี้มันเป็นสไตล์ประมาณไหนบ้างครับผม
หลักๆแล้วจะจะรวมเลยครับพี่จะเป็นเป็น mix item เลยจะเป็นพวก western จะมี workwear military รวมกันนะครับผมผมจะจับมาตาม
อืม ครับ
feel เลยแบบอันไหนที่คิดว่าเออ ไปต่อได้ตามแฟชั่นอะไรเงี้ยพี่
อ่า เออเออเออ
ก็จะ เอาเข้าร้าน
อ่า ก็จะเป็นแนวพวกแบบ
ครับ
อ่า workwear นะพวกแนวท่หารที่ผมชอบกับคุณเป้ชอบเนาะ
ใช ครับพี่
แล้วก็มีที่ผมว่ามันเจ๋งคือมันมีพวก western เนี่ยเพื่อนๆครับ เป็นแนวแบบคาวบอยนิดนึง มีหมวก มีแบบเนี่ยเสื้อ western shirt กางเกงขาม้านะครับ แล้วก็พวกเสื้อยีนเก่าๆนะ ก็จะเป็นแนวแบบ American Vintage
ใช่ครับพี่
ผสม western
ครับ
นะครับ มีพวก preppy แนว preppy อยู่บ้างนะครับ เออ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาทัวร์นิดนึง อ่า แล้วพี่อ๊อฟขาย เอ่อ แวดวงเนี้ยมากี่ปีแล้วอะครับผม วินเทจนะฮะ
รวมแล้วน่าจะตั้งแต่มหาลัยก็ประมาณคร่าวๆสิบปีได้ครับ
จะสิบปีแล้วนะฮะโอ้
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบอะครับแนวเนี้ย
ที่ชอบน่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากนักดนตรีนักร้องต่างๆนะครับในยุคนั้นที่กำลังเติบโตอะพี่แล้วก็ชอบไปดูดูวงดนตรีแล้วก็ชอบการแต่งตัวของ
อ่า อ่าอ่า ครับ
ของศิลปินแต่ละคนแหละครับ
เฮ้ย ผมกับคุณเป้ก็ชอบดีดกีตาร์เล่นเบสอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบ
พี่อ๊อฟแบบว่าชอบวงไหนฮะเนี่ย
<laughs>
นักดนตรี
ถ้าเป็นวงไทยอะครับตั้งแต่ยุครู้จักแรกๆก็เป็นสเลอครับเป็นพี่บู้สเลอเป็นเป็นไอดอลฮะ
อ่า พี่บู้ <laughs> เรา
ใช่
เพิ่งไปหาพี่บู้มาไม่นานนะฮะ
ใช่ครับ
งานโอเมก้าวันนั้น อ่า
ครับแล้วก็ค่อยๆเริ่มขยับมาฟังพวกสากลอะไรเงี้ยบ้างครับก็
พี่บู้ ครับครับ ก็พวกแนว rock and roll พวกแบบ
ใช่ครับ
นี้ผมเข้ามาก็พี่อ๊อฟเปิดเพลงพวกแนวแบบจิมมี่เฮนดริก
ใช่ฮะ
เออ เท่มากเลยจิมมี่เฮนดริก จิมมี่เฮนดริกก็ใส่ขาม้าเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหมสมัย
ใช่ พวก Rolling Stone อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า โอเค ก็รู้เลยสไตล์ไหนครับ
ครับ
ก็เลยเลือกเหมือนชื่นชอบก็สไตล์แบบการแต่งตัวของพวกเขา
ใช่ครับ
แล้วก็มาเอามาเหมือนเป็น inspire แรงบันดาลใจ แล้วก็มาแต่งตามด้วย
ใช่
ก็ขายด้วยเลย
ครับผม
นะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงมาดูดีกว่าว่าพี่อ๊อฟวางจัดวางโซนยังไง เพราะว่าถ้าเกิดผมกับเป้เอ่อรื้อเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่า
ครับผม
พี่อ๊อฟแบบว่าวางของยังไงบ้างครับเนี่ยแบบ
ก็จะขึ้นโชว์พวกที่แบบตัวเด่นๆนะครับพี่ตัวที่เขานิยมอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ไปขึ้นโชว์
อ่า เป็น display โชว์ให้เห็นก่อน
ใช่ครับ ครับผม
อย่างนี้ก็จะเป็นพวกแบบ อ่ะ บาราคูต้านะครับนี่
ครับ
ต้นตำรับ Harrington Jacket นะครับ อ่า นะครับใครที่กำลังชื่นชอบผมว่าตอนนี้คนไทยชื่นชอบมากนะครับ Harrington Jacket เนี่ย Baracuta นะครับก็เป็นต้นตำรับนะเพราะว่ามันกำเนิดมาประมาณช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์นะเพื่อนๆนะที่อังกฤษนะครับก็จริงมันเป็นเสื้อของคนเล่นกอล์ฟสมัยก่อนนะเพราะว่าด้วย character มันเนี่ยมันจะมีความเต๋อนิดนึงแล้วก็กันลมได้ดีกันน้ำได้นะครับแล้วก็แบบผู้ชายสมัยก่อนก็เลยเออเอามันมาใส่เล่นกอล์ฟนะครับผมก็มีความนิยมในช่วงแบบประมาณปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์จนถึงประมาณปัจจุบันนะครับคนก็ใส่กันเยอะมากนะผมเองก็ชอบใส่แต่คุณเป้บอกคุณเป้ไม่ชอบใส่แล้วดูเหมือนอะไรนะคุณเป้
ผมใส่แล้วผมตัวยาวไง
คุณเป้ตัวสูง
เออ
ใส่แล้วมันก็เลยดูแบบเต๋อเตอ
ใส่กำแล้วแต่ตัวนี้มันสั้นอืม
เออมันดูลอยๆนิดนึงเนาะอ่าครับผม Baracuta เนาะตัวนี้เท่มากเพื่อนครับ Hoppy อันนี้อะไรพี่ครับ
ครับเป็นเสื้อผมเป็น pre-order ครับผมต้นตำรับน่าจะยุค สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ใช่งานเก่าเนาะ
ไม่ใช่ครับพี่เป็น
อ๋อเป็นงาน repro
ครับ
แต่ว่าเขามีต้นแบบมาจากพวกทุกเสื้อแบบเก่าๆปีห้าศูนย์
ใช่ครับ
เออเออแล้วก็จะมีพวกเนี้ยฮะราวทางซ้ายมือจะเป็นพวกแนวอาจจะมีปนๆพวกทหารนะที่แอสเป้ชอบมากนะครับสี
พี หกสาม พี ห้าแปดอะไรพวกเนี้ยครับพวกเนี้ย
เนี่ย เนี่ยครับของคุณคุณเพนนะฮะคุณแม็กเพนนะฮะแม็กซ์เพนเคยเล่นไหม
ใช่ครับ
ถ้าเล่นก็คุณก็ไม่ก็ไม่เด็กนะฮะ <laughs> แม็กซ์เพนนะครับผมผมชอบมากเกมสมัยก่อนนะฮะตัวตัวละครชื่อแม็กซ์เพนนะนะครับนี่มีของอะไรเนี่ย มิโซกามิเฮ้ย ทำไมคุณญี่ปุ่นเขาไปรบของอเมริกาคุณเป้
นั่น
<laughs> เออนะฮะอ่าแล้วก็จะมีนี่ครับอ่า แอล Bean อันนี้จะเป็นพวกแบบเหมือนเป็นพวกแจ็คเก็ตอะ แจ็คเก็ตแบบ มี tartan lining ข้างในด้วย แล้วก็เหมือนเป็น outdoor นะครับมี corduroy คอคออย่างนี้แล้วก็เอาแบบเหมือนใส่กันลมใส่กันหนาวได้ที่เมืองนอกเนาะอันนี้ใครกำลังมองหานะของจะไปปลายปีนี้ไปเที่ยวนะครับนี่เลยนะครับนี่ก็หล่อมากอะ แอล Bean อ่าก็จะเป็นของที่ป๊อปคัดวางก็จะเป็นเนี่ยฮะเป็นแนวผสมผสมกันเนาะมีความเป็นเอ่อ military workwear นะครับ western นะ นะใส่เข้ามานี่ Polo Ralph Lauren
เฮ้ยตัวนี้เพิ่งเห็นว่ะ
นะครับ เฮ้ย
ดูหยิบหน่อยดิ
สวยไหม อ้าวแอดเป้ไงครับคิวไหมฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวให้แอดเป้ลองนะครับ <laughs> นะฮะโอเคนี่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 เพื่อนครับนี่ อันนี้เป็น winter liner ที่ผมเคยพูดถึงไปตอนครั้งก่อนนะฮะก็เอาไว้ใส่แบบว่ามันจะติดกับพวกกับไอ้แจ็คเก็ต เอ็ม หกสิบห้า เอ็ม ห้าสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กันหนาวได้ผมเคยถือไปลองใช้ที่เกาหลีผมว่าเจ๋งมากเลย นะครับ
ใส่เฉพาะ liner เลยเหรอ
ใช่ ใส่ได้เหมือนกันนะผมเห็นพวกแนว streetwear ชอบเอามาใส่เป็นแบบเอาเนี่ยคลุมทับเหมือนเป็นเสื้อหนาวไปเลยอะใส่กับยีนใส่กับกางเกงชิโน่อะไรเงี้ยแล้วก็ข้างล่างนี่ครับเพื่อนครับเห็นหลายๆท่านตามหากันนะครับนี่เลยผมหยิบให้ดู นี่นะฮะมี Vintage จี เอ ที นะฮะ แกต German Army นะฮะ รองเท้าเทรนเนอร์ สภาพดีมากเลยนะครับที่นี่ก็คัดมาเหมือนกันนะพี่ออฟทำไมถึงเลือกคัดพวกนี้มาครับเนี่ย
ผมว่ามันกำลังเป็นกระแสนิยมแล้วก็ใส่สบายด้วยครับพวกนี้
อ๋อ ใช่มันนุ่มมากเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้อ๋ออันนี้เป็น Adidas
Adidas ครับ
อ๋อ Adidas นี่งาน repro ทำเลียนแบบตัวตัวงานเก่าแล้วก็จะมีตัว อ่าไนกี้นะฮะ Q-Shot อันนี้ผมว่าหล่อมากเลยมันเป็นสีแบบ เหมือนสีส้มๆนิดนึงเนาะผมมีสีซึ่งจะเป็นสีกรมผมมีสีกรมที่นี่พี่ออฟคัดมาผมเห็นมันจะมีทั้งสีเอ่อส้ม
ครับผม
มีสีกรมใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่
แล้วก็จะมี
แล้วก็มีสีเขียวด้วยอยู่ข้างๆคุณเป้เลยจะเป็นสีเขียวนะครับ อ่านั่นแหละไซส์ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ประมาณไหนพี่ออฟที่คัดมา
สามเก้าถึงสี่สิบสี่เอเชียเลยครับ
มาตรฐานเลยนะครับมีทุกไซส์เลยก็ต้องมาลองแวะมาลองสวมดูเนาะ
ใช่ครับ ครับ
มีกระจกให้ลองมีห้องให้ลองนะครับมาถึงมุมข้างในเมื่อกี้ทางฝั่งซ้ายเนาะข้างในนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะเขาแบ่งโซนง่ายๆเลยครับอันนี้เป็นแนวแบบพวกทหารเนาะอันนี้เป็นแนว workwear เป็นพวกยีนนะครับพยายามจัดจำแนกเอาไว้นะก็จะพยายามคัดรุ่นที่แบบสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเริ่มเล่นกันนะครับผมก็เนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบบ
อืม โหหนักนะนั่นหนักนะนั่น
ผมพูดไปกับคุณเป้ครั้งก่อนนะครับหนักด้วยเนี่ย
เออ
หยิบออกมาเนี่ยโอ้โห นี่ เนี่ยจะแนวเพื่อนครับ เอ็ม สี่สิบสาม
อ่า
ใช่ไหม เอ็ม สี่สิบสาม เป็นแบบกระดุม นะครับอ่าแล้วก็จะมี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นี่คอจะเป็นแนว straight collar หน่อยๆมีเหมือนกันนะครับตบท้ายด้วย
อืม
เอ็ม หกสิบห้า นะครับรุ่นยอดนิยม
อ่า
มีหมดเลย
เดินเข้ามาแล้วก็มารวบแบบลุงไปก็จบ
เนี่ยรวบปุ๊บหนักนิดนึง
เออ
ปุ๊บกลับบ้านเลย
ได้ครบทุกรุ่นเลย
กลับบ้านเลยอย่างนี้เนาะ
<laughs> เออ
<laughs> มีอีกนะ
นะ
นี่มีอีกอ่ะครบเลย
อ่า จังเกิลแจ็คเก็ตก็มี
นั่นก็จะเก็ตกระเป๋าเฉียงนะครับเนี่ยก็รวบไปหมดเลยเนี่ยเก็บ
เออ
F
เออเรียบร้อย
เก็บหมดเลยนะฮะอย่างนี้กลับบ้านได้ฮะอย่างนี้
อืม ครบตัวหลักเลยนะของทหารน่ะ
อ่า ใช่ที่แบบเราน่าเก็บมันอะนะครับน่าเอาไปใช้งานแล้วจะมีพวกยีนนะพวกยีนรีวาย
เออ ใช่ เออ อืม
เนี่ยทั้งเป็นผ้าแบบว่าซักบ่อยแล้วฟอกมาแล้วนะครับรีวายผ้าที่ยังออกแนวเป็นผ้าดิบ
อืม
ก็มีเหมือนกันอ่านะครับนี่ไซส์ผู้หญิงนะเนี่ย
อ่า ครับ เออ
ผู้หญิงใส่ได้นะครับผม
ราคาเฉลี่ยของยีนก็ประมาณสักสองพันถึงประมาณสามสี่พันแต่ว่าสิ่งที่ผมอะสังเกตเห็นได้ตอนแรกเลยตอนผมเดินผ่านร้านก็คือตัวนี้ตัวนี้
เก็บก่อน ตัวไหนเอ่ย
สุกจัน
ไหนก่อนนะโอ้ย
ไอตัวสีเขียวอะ
เขียวเขียว
ใช่
ชอบครับรบกวนสุกจันทร์สีเขียวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณเป้
มันเป็นสุกจันที่เป็นงาน repro ของโตโย
โตโย
โตโยเอ็นเตอร์ไพรส์เป็นบริษัทที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการทำเลยอนอยู่แล้ว ก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์ทำซันเซิร์ฟด้วย
อืม อืม
แต่ตัวเนี้ยที่เท่ก็คือ reversible ได้ครับปักสองฝั่ง
สอง สองด้านอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ข้างหลังเขาจะเขียนว่าอะไรเป้ดูสิ
เออ เป็นงาน repro ของเขาแหละ
อืมแต่งานปักเขานี่คุณคุณเป้ครับอันนี้ของคุณบ๊อบเนอะสวยมากเลย
อืม เออ แล้วโตโยอ่ะ repro งานทำสวย
เออสวยสวยมาก
มันจะไม่ไม่ได้เป็นแบบ machine ขนาดนั้นอะมันจะมีความเวลาเขาใช้จักรเย็บอะมันจะเป็นการเป็นการเย็บที่ค่อนข้างจะไม่จมลึก
ครับ
ก็จะคล้ายกับงานเย็บมือสมัยก่อน
อืมโอเคเนี่ยแล้วดูการจ้ำของมันเนาะข้างข้างนี้นะเป็นสีแบบเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเบอร์กันดีใช่ไหมฮะ
เออ อืม เออ
เดี๋ยวผมลองกลับได้เพื่อนๆดูดีกว่าเนี่ยใครที่กำลังสนใจนะครับอันนี้เสียดายครับมันไม่ใช่ไซส์ผมกับคุณเป้
ใช่
ไซส์ประมาณหุ่น S นะคุณเป้
S อ่าใช่
ซื้อหนึ่งตัว
ซื้อหนึ่งได้สอง
ได้สองนี่อีกลายหนึ่งข้างในครับนี่นะคอเปลี่ยนละสีสีเปลี่ยนนี่
อ่า Flying Clipper
อ่า
อันนี้เป็นฮาวายฮาวายหน่อยข้างหลังเป็นไงฮะลุงตัวนี้
ดูสิ เครื่องบิน
อ่า
เฮ้ย น่ารักมากเลย
ฮาวายเลยวิเท่มากปักสวย
อ๋อนี่เป็นลายนี่นี่นี่
อืมแล้วก็มีเสาฮูล่า
Flying Clipper ฮุลาฮุป
เออตัวเนี้ยใครใส่ได้เนี่ยมาสอยหน่อยมาสอยแทนเราหน่อย
<laughs> เจ๋งเนาะ นะ พี่อ๊อฟคิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะตัวนี้
นี้ตั้งไว้
สองหมื่นสอง
ใช่ครับ
สองหมื่นสองนะครับผม
เออ
ด
อื้ม
วยความหายากมันนะเพื่อนๆครับ
ใช่ใช่
ผมว่าอันนี้มีคน F ไปอ่ะ น่าจะหาไม่ได้นะคุณเป้เนาะ
อืม ไม่ได้
หายากมากนะหน้าตาอย่างเงี้ย
หายากครับหายาก ใช่
นะครับใครสนใจนะครับ ผมว่าลองครับผมเนี่ยคล้ายๆผมอย่างเงี้ย ใส่อารมณ์เดียวกันแล้วก็มีตัวนี้ครับ
ใช่
จะเป็นรู้สึกจะเป็นเสื้อ farmer เพื่อนๆครับ
เสื้อ farmer คืออะไรครับลุง
ผมไม่แน่ใจนะจริงๆมันเป็นเสื้อพวกแบบพวกเสื้อเกษตรกรสมัยก่อนอ่ะ
อ่า
เออ แล้วมันก็จะแบบมีพวกรัฐอย่างเงี้ย หลุยเซียนามันจะมีแบบรัฐอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยของอเมริกา
อ๋อ
เออ แล้วก็แบบว่าเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างเงี้ย สีกรมท่าแล้วเป็นลายแบบเหมือน corduroy อะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้เห็นราคาเขาเล่นกันแรงมากเลยคุณเป้ครับ
เหรอ
เออ ผมเห็นราคาแบบหลักหมื่นขึ้นหมดเลยอะแพงมากอะแล้วก็แบบหายากด้วยนะครับ
อืม มันจะมี belt ข้างหลังด้วยนะ
ใช่ใช่
สองฝั่งเลย
อันนี้ผมใส่ไม่ได้นะ ผมว่ามันตัวเล็กไปหน่อย
เห็นไหมว่าจะมี guayabera เสื้อที่แบบเป็นคล้ายๆกับ casual shirt ที่ติดกลิ่นของ
อืม
western น่ะค่อนข้างเยอะอย่างตัว
ประมาณนี้คุณเป้เนาะ นี่
เออ
อันนี้เป็น
ตัวเนี้ยไซส์ผมผมจองไว้แล้ว
นี่มันคิวคิวศูนย์แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวลองให้ดูตัวเนี้ย
คิวศูนย์เนาะเออ
เออ
สวยเนาะ
อันนี้เป็น guayabera ฝั่งเม็กซิกันเขาชอบใส่กันเออ
เม็กซิกันชอบใส่กัน ผมก็มีหลายตัวที่บ้านเนี่ย
มันเขาจะเย็บ pleat ตรงเนี้ยเนี่ยซ้ายขวากระเป๋าก็จะมีกระเป๋ากระเป๋าสองข้างแล้วก็มีกระดุม
เออ ครับ
แล้วก็จะมีปักเล่นลายปักต่างๆใช่ใช่
มีกระเป๋าข้างล่างด้วย เป็นสี่อันนะครับแค่ชั่วมาก
casual ดีใส่สบายๆเออ
แล้วปกนี่สะใจมากคุณเป้ครับ
open collar camp collar ที่ใหญ่มาก
โอ้โห Camp Collar พิมพ์แบบโอ้โห
อืม
นี่ข้างหลังก็มีลาย
ปักเต็มเลย
เออ
เออโคตรเท่
คุณเป้จองครับตัวนี้ครับซี
จองแล้วครับ
เอฟ คิว หนึ่ง
<laughs> เออ
นะครับ แล้วก็มีเนี่ยพวกหมวกนะ อ่าที่นี่เขาก็จะแบบสไตล์แบบแนวคาวบอยคาวบอยหน่อยเพื่อนครับเนี่ย ใส่เพื่อนดูนะ เปลี่ยนลุค
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยน feel
เออ
เนี่ยใส่หมวกนะในหมวกคาวบอยเนาะ หมวกคาวบอย
อืม
พวกแนวแบบ fedora ก็มีเพื่อนครับนี่ใครชอบแนวแบบมาเฟียนิดนึง
เออ
นี่คาวบอยใส่ให้ดู
พินช์ fedora
อืมนี่ไซส์เล็กหน่อยประมาณหุ่นประมาณหมวกประมาณไซส์ M
อืม
ไซส์ประมาณห้าหกนะหัวห้าหกห้าเจ็ดประมาณเนี้ยหัวใส่ได้อ่าโอ้โหคือของมันเยอะมากเพื่อนครับ
ฮะ
เราต้องคุยต้องรื้อครับ นี่คือความมันของการ ซี เอฟ นะฮะพวกร้านของมือสองเนี้ย
ต้องค่อยๆมาดูกัน
นะมาดูแบบไซส์ไม่รู้ว่าจะเป็นพี่ว่าเป็นมีโอกาสเรียงไซส์ไหมฮะคละไซส์เลยอ๋อคือต้องลองแบบมาวัดดูเลยนะครับเทคนิคของการซื้อของมือสองครับเพื่อนครับ ถ้าเกิดมาจากบ้านนะครับ <laughs> ผมว่าก็เตรียมนี่มาได้ครับเพื่อนครับ สายวัด
เออ
นี่เอ่อถ้าเราไม่เตรียมมาก็ลองอาจจะถามเจ้าของร้านนะครับ ว่าเอ้ยมีสายวัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เนี่ยสายวัดนะครับ
ถ้าเรารู้ไซส์ว่าเราใส่ไซส์ประมาณไหนก็
เนี่ยเดินอย่างนี้เลยครับเนี่ย
ใช้กะเข้า
เอาปุ๊บแล้วก็
<laughs> โอ้โห
คุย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 เมื่อกี้ผมกับคุณเป้ก่อนมาแล้วก็ดึงวัดกันวัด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 อ่านะครับพอถ้าเกิดเรารู้ไซส์เนี่ยมันมันง่ายในในในการ
เออ
F ของเนี่ยสมมติว่าอ่าตัวเสื้อเนี่ยคุณเป้ครับเนี่ยเห็นไหม
ใช่ นะ
วัดวัดคร่าวๆสมมติวัดอกแล้วก็จะพอรู้แล้วเราว่าอกมันประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
นี่ผมยังไม่รู้ซิปนะ
อืม
แต่ถ้าเทคนิคคือต้องอาจจะวางตึงๆนิดนึง
อ่า
คุณเป้เคยทำคลิปเอาไว้ในการวัดเสื้อ
ครับ
นะเพื่อลองไปดูได้นะครับมีคนหลายๆคนถามกันนะในการวัดเสื้อวัดยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า อืม
ก็ผมว่าสำคัญนะในการ ซี เอฟ ของมือสองเนี่ย
ใช่ใช่
เราจะไวกว่าคนอื่นเนี่ย ต้องรู้ไซส์ตัวเองนะครับ แล้วก็รู้ว่าต้องเอ้ยวัดไหล่ยังไงแขนยังไงครับอันนี้ง่ายเลย
อืม อืม
F มันมากนะครับผมน่ากลัวมาก
<laughs> นี่ที่ผมเห็นนี่อีกอันเนี้ย
อะไรเอ่ยเป้
ไอตัว Western เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ค่อนข้างเก่าของอเมริกาเออ
สีดำปะ อันนี้เหรอ
H Bar C
เฮ้ยจริงเหรอมันคือแบรนด์อะไรคุณเป้
อ่า แบรนด์ที่ทำอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ลายอย่างนี้เลยอ่ะ โอ จี เจ้าหนึ่งของอเมริกาทำมานานแล้ว
อ่า
เออสวย
เป็นพวกแนวเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคุณเป้เป็น western shirt ใช่ไหมเสื้อคาวบอย
Western Shirt อืม ใช่
โอ
ก็จะมีเนี่ยเขาจะมีการทำพวกขอบตรงเนี้ย
้
เก็บขอบเป็นมีการทำสีต่างๆเนี่ยตามตามตรงตามตาขอบแล้วก็กระเป๋าจะเป็นแบบตรงอย่างเงี้ย
อืม อืมโอ้เท่ว่ะตัวนี้เนาะ
อืม ก็เป็นเลยอนทั้งตัว
rayon shirt อันนี้เป็นวินเทจนะพี่อ๊อฟเนาะ
สวยมาก
ใช่ครับ
งานเก่าตรงยุคของมันเลยนะครับโอเคโหหล่อมาก
อืม มีสีดำเนี่ยสีตัวนี้สวยสีขาวก็สวยต
สีขาว ตรงนี้จัริงก็เป็นคล้ายๆกับข้างหน้าครับเป็นพวกแจ็คเก็ต
วนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตเนาะ
corduroy
อืม
เอ่อเชิ้ตอ่ามีรีวายนะครับ
อืม
workwear shirt นะเสื้อเดนิมอืมนี่ก็คล้ายๆกันก็ปนๆกันครับ เป็นแนวพวกแจ็คเก็ตนะมีเอ้านี่มีด้วย
อืม ใช่ อันนี้อะไรนี่
French Blue workwear
อ๋อ
มีเหมือนกันนะครับ
เออ
คล้ายๆกันต้องมาคุยกันเพื่อนครับ คือผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะก็ต้องมาคุยดูนี่ความมันของมันนะฮะ
อื ม
Ralph Lauren อ่าแล้วก็ยีนส์
ไอตัวนี้สวยจังเลยอ่ะอันนี้ขอบ
อะไรเอ่ยอันนี้ปะ
ขอบปกมันสวยอ่ะ
นี่ตัวเล็กคุณเป้ไซส์ของคุณผู้หญิงใส่
อ๋อเหรอ
เออ
อันเนี้ยผมผมเห็นแล้วผมก็ชอบ
อันนี้คุณเป้ F ก่อนแล้วฮะ เป็นเสื้อโบลิ่งนะคุณเป้
เออ
เป็นงานเก่าเนาะ
ใช่ฮิลตันป้ายเก่าเลย
ฮิลตันนะครับ เออ
เออทรงสวยมากตัวเนี้ยจะเป็นทรงที่แบรนด์ญี่ปุ่นเขามาเอามาทำ repro ทั้งเยอะ
อืมตรงนี้พี่อ๊อฟเขาก็คัดมาเนี่ย
เออไปตัวนี้
มันจะมีพวกเนี่ยเป็นเชิ้ตเชิ้ตนะฮะ แล้วก็จะมีตัวอ่ะ Harrington แจ็คเก็ตนะครับ ใครที่แบบว่าไม่อยากไปใส่อย่าง Baracuta นะครับ เพราะ Baracuta ตัวนี้ก็ราคาก็เล่นกันแรงอยู่นะนะครับก็ราคาถ้าเป็นมือหนึ่งประมาณหมื่นห้าเนาะ
อืม ใช่ใช่
หมื่นสี่หมื่นห้านะครับมือสองก็อยู่ประมาณแบบ
ครับ
ถ้าสภาพดีผมว่าก็เกินเอ่อเกินห้าพันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ
อืม
ใครที่อยากจะหันมาเล่นนะครับ พวกแนวๆเนี้ยนะครับพวกเสื้อบาราไอ Harrington แจ็คเก็ตคออย่างนี้นะแบบมี tartan lining ข้างในเนี่ยก็เป็นพวกแบรนด์อื่นๆก็ได้นะครับ ผมว่าก็
อืม
หล่อไม่แพ้กันนะครับ นี่ลายอย่างนี้
ใช่ มีเพียบเลย
เงียบเลยมีของ Lands' End นี้ก็เป็นแบรนด์วินเทจเหมือนกันนะ
อืม
เป็นแนวพวกไลฟ์สไตล์ outdoor เหมือนกัน
ครับ
อ่าผมเห็นที่ร้านพี่เต่าแบบมีแบบเป็นเป็นหนังสือเป็น book booklet เก่าๆอ่ะ
อ๋อเออ
เออของ Lands' End
คัมภีร์คัมภีร์
ใช่ก็มีนี่โอ้สีเขียวนี่หล่อมาก Always นี่แนวแบรนด์แบรนด์นี้ก็ดังครับ
อืม
outdoor เหมือนกัน สีเขียวโคตรหล่ออ่ะอืมใส่ให้เพื่อนดูดีกว่า
เอาใส่เลยเว้ย
หนุกๆเออใส่เลยจะได้เห็นภาพนี่นะฮะ
เออ
เนี่ยใครที่กำลังสนใจนะครับ เนี่ยดูอยู่ก็ F ได้นะเพื่อนครับ
เออ feel ก็จะประมาณนี้
อืม
เออแต่ตัวนี้อาจจะใหญ่ใหญ่ไปหน่อย
ใหญ่นิดนึง คุณน่าลองนะคุณเป้
เดี๋ยวลองให้ดูมา
เฮ้ยน่าลองนะ Always ของดีนะเนี่ยแอดเป้ขอลองใส่นะครับ
ใส่ให้ดู
คือแกบอกว่าแกเป็นคนที่ใส่ Harrington แจ็คเก็ตไม่ค่อยได้
ใช่
นะอันนี้แกบอกแกขอลองดูพอดีไซส์มันใหญ่ผมลองให้แกลองดู
อืม เอาใส่ผมจริงด้วย <laughs>
เออหล่อไปครับสีเขียวหายากนะสวยด้วย
ใช่เออผ้านิ่มๆอ่ะ ใส่สบายไม่หนามาก
อืม เนี่ยละลายเนี่ยเป็นแบบแนวแบบเหมือนคริสต์มาสนิดนึงอ่ะ
คือที่ผมไม่ใส่เพราะว่ามันมันจะติดสั้นนี่แหละแต่ตรงเนี้ยโอ้ยโอเค
เอ้า
ดึงขึ้นมาหน่อย ฮะ
หล่อเลย
เป็นไงโอเคไหม
ผมว่าโอเคครับหล่อครับ
เออ ประมาณนี้กี่บาทพันสองอยากได้นี่สีเหลืองด้วยไง
คิดดูก่อนคิดดูก่อน
เดี๋ยวลองสีเหลืองให้ดูต่อเลยดีกว่า
อ่าเป้ครับตอนนี้ร้านคึกคืนมากครับผมลูกค้าเยอะมากเลยนะครับยังเป้ครับมามีโอกาสลองสวมเป็น
อืม ครับ ใช่
Mexican shirt
อืมกัวยาเบร่า
กัวยาเบร่านะ
ใช่ก็ silhouette มันก็จะแบบมีความ casual casual ดูมันก็ดูทะเลประมาณนึงแต่มันก็ไม่ไม่ได้ทะเลมากอ่ะ
อืม
เออมันเป็น Mexican silhouette ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็จะมี pleat สองข้างแล้วก็มีการปักเย็บสองฝั่งเลยข้างหลังก็มี
อ
อันืนี้ว่า
ม
F ครับ
โดน
เออ อยากได้อยู่
<laughs> อยากได้นะฮะ
เออช่วงนี้ผมชอบอะไรที่เป็น camp collar open collar มันดูสบายสบายดี
อ่า ช่วงนี้ไม่เคยเห็นคุณใส่สูทเลยคุณเป้คุณกลายมาเป็นใส่แบบแนวทหารโบราณไปซะละ
ก็เปลี่ยนบ้าง
วินเทจ
สลับสลับกันไปไง
อ๋อ
เออเหมือนช่วงช่วงที่แล้วของปีผมก็ใส่แต่ทหารใส่โค้ทยาวอ่ะจำได้ปะ
ทำได้ จนผมบ้าๆข้างใส่ตามมาคุณเป้เออ
ก็เป็นความสนุกของการแต่งตัวนั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปตามที่แบบอารมณ์เราอยากจะใส่
ใช่ใช่ใช่ อ่าเนี่ยเมื่อกี้คุณเป้เปลี่ยนจากตัวแจ็คเก็ตเมื่อกี้มาเป็นเนี่ยฮะ
อืม เป็นตัวนี้ละ
โท total look นะฮะนี่กางเกงทหารเนาะ
จริงๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เนี่ยหล่อเหมือนกัน
ลุงนี้ก็ได้เลยใช่
อ่าเดี๋ยวผมลองให้เพื่อนๆดูครับเป็นสไตล์แบบพวกยีนส์ on ยีนเพื่อนครับ
อืม
กางเกงก็ยีนเนาะ
อืม
เสื้อก็ยีน
เท่นะ
อ่ายีน on ยีน
เหมือนใส่สูทอะ
อืม
สีสองตัวนี้แม่งคล้ายกันด้วย
ปึ๊บ อ่า
เออ
นะฮะเหมือนใส่สูทเลย
อืมประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
อันนี้เป็นของอะไรลุงรีวายใช่ไหม
นี่น่ารีวายครับรีวายงานเก่าอันนี้ไม่มีกระเป๋าด้วย
อืม เป็น pattern ที่
เออสวยดีนะ
ที่นิยมแหละ
ผมก็มีนะแต่แบบผมซื้อจากร้านพี่เต๋ามาตัวหนึ่งเป็นผ้าแบบยังมีความเป็นดิบๆอยู่อะ
อ่า
เป็นงานแบบประมาณช่วงปีเก้าสิบ
อืม
เออแต่ว่าแม่งชอบมากเลยใส่แล้วสวยนะฮะนี่ก็คล้ายๆกัน
อืม
pattern แต่รีวายยิงลึกต้องเป็นเนาะ
ลึก
สายลึกเลยเล่นจริงๆนี่ผมก็ <laughs> ไม่มีความรู้จริงๆเนาะ
ผมก็ไม่ไม่ไม่ใช่แนวนี้มันไม่ใช่แนวยีนเหมือนกัน
เออ ใช่ใช่ใช่มันมัน
ไม่มีความรู้เลย
มันมีผมว่าเท่มาก
อืม
โอจีหนึ่งศูนย์เจ็ด
เออเอลสามสี่
นี่ ผมว่าไอ้วัดจริงอ่ะสามสี่แต่ว่าพอติด belt นี่เข้าไปมันจะกลายเป็นสามสองหล่อมากครับเกงทหาร
ใครหาตัวนี้อยู่ก็มาสอยกันนะตอนแรกเมื่อก่อนอ่ะตัวเนี้ยเห็นตลอดเลย
อืม
ตอนเนี้ยหาไม่ได้แล้ว
หายากแพงด้วยนะ
เออราคาขึ้นราคาขึ้นอืม
ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ของทหารนี่แบบโอ้โหเล่นกัน สูงมากยิ่งคุณเป้นะครับตอนนี้กำลังปั่นเลยนะตอนนี้ <laughs> ราคาขึ้นพวกคุณวะเนี่ย
อย่าไม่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 ใช่ผมหรอก
อ่านะฮะอ่านี่เดี๋ยวผมลองให้สักสองลุคเนาะนี่ลองเป็นยีน on ยีนเนาะแล้วเดี๋ยวลองนี่นี่นี่เห็นตัวนี้สวยเพื่อนครับ ใครที่กำลังมองหาเสื้อที่จะไปเมืองนอกตอนช่วงแบบเนี้ย คิว สาม คิว สี่ ปลายปีเนี่ย แอล Bean ได้คนละ feel มากนะฮะนี่ข้างในเนี่ยสวยมากแล้วก็เป็นคอแบบ
อืม
คอแบบลูกลูกฟูกนะฮะนี่
ขอดูรอย อืม
ใส่ออกมาเป็นประมาณนี้มีความเป็น outdoor lifestyle นิดนึง
เออ อืม
กันลมกันหนาวได้นะครับ pattern สวยมากในกระเป๋าเนี่ยดูดิ
ใช่
เนี่ยรายละเอียดดีดี
พี่เป็นไงลุงตรงนี้หนักไหม
ใส่สบายไม่หนักเลยเบาเบามากลายข้างในสวย
ไม่หนักใช่ไหม เหมือนลุงก็มีทรงประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าเป็นเป็น Barbour
ผมมีเป็นของ Barbour เป็นเป็นเสื้อแบบแจ็คเก็ต wax jacket นะฮะแต่อันนี้มันจะเป็นมันเป็น cotton อะนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ wax อาจจะกันน้ำไม่ได้นะครับแต่ก็กันลมได้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ใส่คู่กันนี้ก็ได้เนี่ยใส่อันนี้ข้างใน
เออ
แล้วก็เอานี้ทับเข้าไปทีหนึ่ง
อืม อ่าโอเคครับวันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้นะครับ
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวพี่ออฟฝากร้านหน่อยครับ
ครับผมพี่อ๊อฟฝากร้านครับผม
ครับผมก็
<laughs>
หน้าร้านนะครับอยู่ตึกแดงนะครับผมตึกแดงชั้นสามบล็อก สาม บี หนึ่งหนึ่งแปด นะครับผมก็แวะเข้ามาลองสินค้าได้ครับที่หน้าร้านแล้วก็ทาง
อ่า
Instagram The Old Friend Store นะครับผมฝากด้วยครับ
อ่า
ครับผม
ทางหน้าร้าน ไอ จี แล้วก็หน้าร้านตรงนี้
อ่าพี่ออฟฝากไอจีหน่อยสิ
นะครับผม The Old Friend Store
ไอไม่ไอจีตัวเองอะ
อ๋อ
อ๋อ
เผื่อใครไปดูสไตล์พี่ออฟแต่งตัว
อ่าสไตล์
ครับผม
สไตล์
เออ
ไอ จี ของผมก็เป็นออฟเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้
<laughs> ปล่อยมุกแล้วแล้ว
ครับผม เอ โอ เอฟ ดอท เก้าสี่ เอส ครับ
อ่
โอเค
ครับ
า เป็นพี่ออฟเจ้าของร้านนะครับก็มีการแต่งตัวให้ดูเป็นรูปแบบด้วย
อ่า
เป็นสไตล์ styling ให้ดู
ใช่ครับมีการ ทำเรียวทำอะไรให้
อ่า นะครับ ก็เจ้าของร้านสองท่านเท่มากนะครับ ผมเห็นดู
ครับขอบคุณ
แล้วก็
อยู่โอ้
มากครับ
เดี๋ยวแปะไอจีพี่ก๊อฟให้ อ่าของพี่ก๊อฟถือถ่ายให้เฉยเลยตอนนี้
<laughs>
<laughs> นี่คุณเป้นี่ก็ใช้งานไปทั่วนะ
อ่ะ
ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา SIGNORE Closet นะครับผมวันนี้นะ เดี๋ยวผมนะแอสเป้นะครับ แล้วก็พี่ออฟนะแล้วพี่ก๊อฟถือกล้องอยู่ ลาไปก่อน
<laughs>
นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณพี่ออฟ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ